เดี๋ยวเอาใหม่อ่ะพี่ถามใหม่
อ่า อ่า
ตำรวจไปเจอ ดี เอ็น เอ ของแตงโมซึ่งอาจจะมาจากคราบเลือดอยู่บนเสื้อที่กระติกใส่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าเขาใส่มาก่อนหน้านี้
อ่ะไม่เป็นเอาเอาทีละคำถาม อ่ะก็คือตำ
ค่ะ
คือมันมี ดี เอ็น เอ ของแตงโมที่เป็นคราบเลือดอยู่บนเสื้อของที่กระติกใส่ก่อนถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่ะโอเคหลังจากนั้นกระติกกำลังจะบอกพี่ว่าบอกสังคมว่าเสื้อที่กระติกใส่คือเสื้อตัวเดียวกับที่แตงโมใส่มาแล้วเพราะเป็นเสื้อของแตงโมถูกไหม
ใช่ถูกต้องค่ะแบบนี้
มีหลักฐานยืนยันคือ
ยืนยันค่ะ เป็นแชทการยืม อ่า คือพฤติกรรมเราอ่ะ เราจะแลกกันใส่อย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่หลัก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 ฐานคือหลักฐานคือ
เพราะว่ามันเป็นข้อ อ่า ในแชทค่ะ แล้วก็ในอ่ารายการ
ในในแชทคืออะไรในแชทคืออะไร
Club Friday ในแชทหนูกับโมค่ะ ที่คุยกัน
ว่า
ว่าก่อนเกิดเหตุหนูถามว่าหนูส่งรูปชุดไปก่อนที่เขาใส่แล้วบอกว่ามึงขายไปยังตัวนี้ มันก็บอกว่ายังยังยังหนูก็บอกว่าหนูขี้เกียจหาแล้ว
แล้วอันไหนที่เคยบอกว่าส่งมาให้ให้พี่ก่อนหน้านี้แล้ว
เอ่อจะเป็นอันเนี้ยค่ะ อันนี้แหละก่อนก่อนวันลงเรือ
แชทที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเหรอ
มีมีใช่เพราะว่าพี่หนุ่มเคยขอไง ว่าอ่าประเด็นที่มีโทรศัพท์ลึกลับโทรมา หนูก็ส่งให้ดูว่าเป็นแชทจริงๆ หนูก็เลยให้ดูข้างบนว่าเป็นการเออนึกออกใช่ไหมเซตนั้นแหละ
อ๋อ เออแต่แต่พี่ไม่ได้สนใจตรงนั้น
มันมี ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
มันมีมันมีอยู่ค่ะ
อ่ะทีนี้ทีนี้เอ่อมีหลักฐานอื่นอีกไหม
หลักฐานอื่นก็ในรายการ
ว่าเสื้อตัวนี้เป็นของแตงโมเขาจริงๆ
Club Friday เออใน Club Friday เขาก็ใส่มาก่อนหน้าหนูอะค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สิบเก้าเพราะว่าหนูโดนสอบเรื่องนี้เหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปดูใน Club Friday ที่แตงโมออกอากาศกับทางพี่ชอดพี่อ้อย แล้วคุณอั๋น
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
ในนั้นจะเห็นแตงโมใส่เสื้อชุดเดียวกับที่คุณใส่ถูกไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คุณกำลังบอกคุณยืนยันได้ว่าเสื้อตัวนั้นมันคือเสื้อของแตงโมและเคยใส่มาก่อนเพราะฉะนั้น่
ใช
มันเป็นไปได้ว่าคุณกำลังบอกคราบเลือดของแตงโมอาจจะติดอยู่ในนั้นก็ได้เพราะแตงโมไม่ได้ซักเสื้อผ้าเพราะเขาขายอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ค่ะเขาขายค่ะถ้าคน
เพราะเอาเสื้อผ้าไปใส่แล้วจะไปขาย
ถ้าคนเคยซื้อของเขาอะเขาจะขายทำป้ายค่ะ เขาจะไม่ได้ซัก
อ่า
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 ใช่ค่ะเขาเขาจะไม่ซักค่ะ เหมือนเหมือนงานป้ายอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะเออ ที่ที่เขาจะพฤติกรรมเนี้ย อ่า ก็อธิบายได้
อ่ะโอเคแต่แต่เรื่องนี้เรื่องนี้อยู่ในสำนวนของตำรวจเหรอ
หนูก็อธิบายกับทางตำรวจได้ หนูให้การไปแล้วอะแบบเนี้ยคือวันที่โดนสอบอะอ่า
ตั้งแต่แรกเหรอ อ่ะโอเค
หนูโดนสอบสวนค่ะ เรื่องนี้หนูโดนนะ
อ่ะโอเค
ก็ต้องอยู่ในสำนวนค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเรื่องเรื่องนี้ก็คือคุณพูดแบบนี้นะแต่ในมุมของข้อเท็จจริงที่คุณอาจจะพูดถึงมันจะเป็นตัวเดียว
อ่า